ไปกันต่อครับพี่น้องครับแอดมินสิบห้าพี่น้องเข้าไปตามต่อกับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับปังปังครับตัวเน้นเจ็ดสาม ดับบนหนึ่งดับล่างแปดสุดยอดครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปตามต่อกับเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง สุดยอด มากๆครับพี่น้องครับพี่น้องถามหามาเยอะเหลือเกินโทรกิ่งกลางมาหลายเหลือเกินพี่น้องครับให้ตามต่อเจ๊ใหญ่ให้ในเด้อ มื้อนี้สิ้นสุดการรอคอยครับพี่น้องครับแอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังว่าสิมีตัวใดแน่ ให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณา ฟังการวิเคราะห์ของเจ๊ใหญ่ ให้เข้าใจด้วยครับเด้อ ดับบนดับล่างทีเด็ดมากๆงวดนี้เจ๊ใหญ่ลาดกระบังบอกว่าจะคัดให้เน้นๆบ่เสียเวลาครับพี่น้องครับเราไปฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังกันเลยครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ครับเป็นไงบ้างครับ ฝนตกไหมทางนู้น
ตกทั้งวันค่ะวันนี้
โอ้โหพายุบอกว่ามันจะออกแล้วนะพายุ ที่ที่บ้านผมเนี่ยโอ้โหมันติดชายแดนลาวตกทั้งวัน สุดยอดจริงๆโอ้ยงวดที่ผ่านมา
ค่ะเหมือนกัน
งวดที่ผ่านมาปังปังครับเจ๊ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆใช่
ชอบมากเลย ชอบเจ็ดสามสามเจ็ดอ่ะ
แล้วตัวตัวตัวดับดับบนดับดับล่างสุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆ
ก็เข้ามานานแล้วนะเนี่ยค่ะเลขดับ
ครับ ผมก็เอามาคัด ให้พี่น้องทางช่องเล่น คัดออก ตัดออกมันก็เข้าหกสองตรงๆไม่ต้องกลับด้วย
ค่ะ
งวดนี้ถามหามาเยอะเหลือเกินก็เลยตามต่อให้
เลขวินจะเอาไหมคะเลขวิน
รบกวนเวลาไหมครับ เลขวินเหรอ
ค่ะไม่ต้องเอาดีกว่าเนาะ
ก็แล้วแต่เอาเลยครับเอาเลยแล้วแต่พี่น้องเราจะพิจารณาเอาครับเจ๊
อ๋อค่ะแล้วแต่แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะค่ะ
ครับแล้วแต่เขาจะพิจารณาเอา
แล้วแต่เอฟ ซี ค่ะ
ครับงวดนี้มีตัวไหนบ้างครับเจ๊ครับ
งั้นจะเริ่มเลยนะ ค่ะ
งวดนี้มีตัวไหนมั่ง
วินบนสี่เกา
วินบนนะครั้บ
ศูนย์เจ็ด
วิน บุญวินบน ตัวไหนนะครับ
สี่เก้า
สี่
ศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด โอ้
ค่ะแล้วก็วิ่งบน ศูนย์กับเก้า
วิ่งบน ศูนย์และเก้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
จับคู่ครับเจ๊
แล้วก็สามตัว สามตัว เก้าศูนย์เจ็ด
สามตัวนะครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ด
แล้วก็ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ
ครับศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ตามศูนย์ แล้วก็ศูนย์เจ็ด
เท่าเท่านี้ใช่ไหมสองสองชุดนี้ใช่ใช่ไหม
ค่ะสามตัวมีแค่สองชุดค่ะ
ครับ แล้วก็เก้าสี่เจ็ดเอาไหมเก้าสี่เจ็ดเอาไหม
แล้วก็สองสองตัวมี สองตัวบน
เก้าสี่เจ็ดเอาไหมครับ
อ๋อไม่เอาค่ะไม่เอาเอาแค่นี้
ไม่เอาใช่ไหมครับแล้วก็สองตัวบนครับ
ค่ะไม่เอา แล้วก็สองตัวบนก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แล้วก็เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าสี่
เก้าสี่
ค่ะวงกลมศูนย์เจ็ดค่ะ
วงกลมเลยนะเน้นๆเลยนะครับศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเลขวิ่งนะคะใครที่ชอบวิ่งอ่ะก็วิ่งไปที่ศูนย์แล้วค่ะรองเก้าเด่นศูนย์รองเก้า
เด่นศูนย์รองเก้าใช่ไหมครับถ้าวิ่งวิ่งศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ล่างทีนี้ล่าง
ล่างครับ
หนึ่งกับสี่
ล่างหนึ่งกับสี่
ค่ะหกหนึ่ง
หก หนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แล้วก็สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งโอ้สวย
สี่หก
สี่หก
ค่ะมีแค่นี้ค่ะแอด
มีห้าชุดใช่ไหมครับ
ค่ะมีห้าชุดแล้วก็
ตัวดับแล้วครับเจ๊
วงกลมวงกลมไปที่หกหนึ่งค่ะ
วงกลมไปที่หกหนึ่งเด่นตัวเด่นคือหกหนึ่งเม็ดเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
แล้วแล้วแล้วทีนี้ห้าหนึ่งไม่มาน่าจะเป็นสี่ทันทีหลักสิบอ่ะตัดไม่ลงเลย
สุดยอด ถ้าหนึ่งไม่มานี่คือหลักสี่ทันทีใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะว่าสี่นะมันยังไม่พลาดทีอะค่ะสี่หลักสิบยังไม่พลาดเลย ถ้าหนึ่งไม่มานะสี่มาแต่ถ้าสี่ไม่มาหนึ่งจะมา คิดว่านะ
อ๋อ ครับผมตัดไม่ได้ใช่ไหมครับเด่นทั้งคู่ใช่ไหม
ตัดไม่ได้เลยสี่ห้าสี่ห้าสูตรชนกันที่สี่หมดเลยก็เลยตัดไม่ได้ค่ะ
โอ้ ครับผม
ค่ะแล้วก็เลขดับมีดับดับบนดับหกค่ะ
ดับบน หก
ดับค่ะดับล่างดับเก้าค่ะ
ดับล่างเก้า
ค่ะก็มีแค่นี้แหละค่ะ
อือหือโอ้ยชนชนสูตรดับผมเลยนั่นน่ะ
ใช่ไหม ก็นั่นแหละเพราะว่าหลายๆสูตรอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็มันตัดไม่ได้อะค่ะมันตัดไม่ลงเลยตัดไม่ได้จริงๆสี่
นะ ผมก็จะตัดใจเอาหนึ่งแล้วผม
ก็ก็ชอบนะชอบหกหนึ่งนะคะแต่ห้าหนึ่งอ่ะห้าหนึ่งไม่มานะจะเป็นสี่ทันที
ครับ ครับ
คิดว่านะ
เพราะว่าสูตรผม
ก็เลย
สูตรผมงวดนี้ดับสี่ล่าง
ค่ะตอนแรกอะว่าจะลงมันมันทิ้งไม่ได้อะสี่อะมันทิ้งไม่ได้จริงๆตอนแรกว่าจะเด่นแต่หนึ่งอะหกหนึ่งนี่แหละเราฟันธงแค่เนี้ย
นะ นะ
ค่ะก็เลยทิ้งสี่ไม่ได้เพราะมันยังไม่พลาดทีอะ
ครับ
สิบห้าสิบหกงวดอะ
เราก็เอาตามสูตรเรานะ
ค่ะตามสูตรค่ะตามสูตร
ครับใช่ใช่เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ผมทวนนะครับเจ๊ครับ
ค่ะ
วินบนนะครับ
ค่ะ
มีสี่มีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
วิ่งบนใช่ไหมครับ วิ่งบนศูนย์และเก้าฟันไปที่ศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สามตัวสองชุดนะ
ค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ด และก็ศูนย์ศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไอ้เก้าสี่เจ็ด เจ็ดสี่เก้านี่ไม่เอาใช่ไหมครับ
อ๋อไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอามีแค่นี้ค่ะ
ไม่เอานะ สองตัวบนนี่คือศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่
ค่ะศูนย์เจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ด และเก้าสี่ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ฟันเน้นๆก็คือศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำหรับคนทุนน้อยนะ
ค่ะ
ชอบก็จัดขัดก็ดูผ่านกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนล่างใช่ไหมครับ ส่วนล่างเด่นหนึ่งและสี่
ค่ะ
จับคู่ครับ หกหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด และสี่หนึ่ง ตัดไม่ลงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัดไม่ลงนี่ฟันไปที่หกหนึ่งเม็ดเดียวนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ฟันไปที่หกหนึ่งเม็ดเดียว ส่วนตัวดับบนนะครับ ส่วนตัวดับบน ดับบนหกใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ดับล่างเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมเจ๊ นี่คือสูตรคำนวณ
แล้วแล้ว
ขัดเน้นๆ
ค่ะแล้วค่ะคัดเน้นๆแอดเนี่ยไอศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่บอก เอฟ ซี เอาล่างด้วยนะกันล่างไว้ด้วยค่ะตัวเนี้ย
กันล่างใช่ไหมครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่กันล่างใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
กันล่าง
ค่ะกันล่างด้วยเหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
ครับ ศูนย์เจ็ด
เจ็ดสาม
และเจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะกันล่างเลยค่ะ
กันล่าง
บนกันล่าง
กันไว้นะ
ค่ะ
ครับผม
งั้นแค่นี้ละค่ะแอดวันนี้ขอให้เข้านะคะแอด
ขอให้ปังๆครับเจ๊ครับ ขอให้เอฟ
ขอให้ปังๆอีกเนาะ
ซี ทั้งช่องครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องร่ำรวยเงินทองทุกคน
ค่ะ ค่ะจะพยายามทำให้ได้น้อยที่สุดอ่ะค่ะ
ไงก็รบกวนขอบพระคุณมากครับเจ๊ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้มีความสุขนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย
จ้า
หวัดดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับ พี่น้องได้ยินจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบัง งวดนี้ฟันเน้นๆคือเก่าครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาวิเคราะห์ไต่ตองด้วยครับเด้อแอดมินบอกพี่น้องเสมอเสมอไม่มีใครรู้จริงครับ ดีกว่าเฮาสิไปซื้อหวยแบบสเปะสปะ ดีกว่าเฮาไปซื้อหวยแบบไม่มีที่มาที่ไป พี่น้องได้ฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังแล้วแอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮา ได้พิจารณาอีกเทื่อนึงสิมีตัวใดแน่เฮาไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องไปย้อนขบวนความเหมือนเดิมครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาครับสุดยอดจริงๆ ถามหามาเยอะจัดให้ ที่เด็ดไฮไลท์ที่แอดมินย้ำให้เสมอครับพี่น้องครับเจ็ดสามสามเจ็ดบนและล่างบนและล่างครับพี่น้องครับที่แอดมิน เขียน ไว้ให้แต้มสีไว้ให้ พร้อมกับดับบนหนึ่งดับล่างแปดไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับ ส่วนหลักครับพี่น้องครับล่างเจ็ดและหนึ่ง เจ็ดและหนึ่ง เจฟันให้บ่ถึกเด้อครับเด้อแต่ทีเด็ดไฮไลท์ครับพี่น้องครับที่แอดมินย้ำเสมอๆผู้ใดได้เบิ่งคลิปแอดมินสิฮู้ดีครับ วันนี้ พี่น้องเฮาได้ฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังแล้วเรียบร้อยแอดมิน สิเขียนลงกระดาษ พร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังได้พิจารณาอีกทีหนึ่งครับเฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังพี่น้องเฮาได้ยินจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังแล้วแอดมิน มาเขียนลงกระดาษ อธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังอีกทีหนึ่งครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหวยงวดนี้ออกตรงกับวันอังคารนะครับเด้อออกตรงกับวันอังคารชุดวินบนครับพี่น้องครับชุดวินบนสี่เก้าศูนย์เจ็ดวินวินครับพี่น้องครับ นี่ครับวินบนครับพี่น้องครับวินบนหมายความว่าจับสี่ตัวนี้เข้ากันครับพี่น้องครับ เจ๊ใหญ่ลาดกระบังให้วิ่งรูดตัวเด่นครับพี่น้องครับศูนย์และเก้าบนศูนย์และเก้าบนจับคู่มาให้สามตัวสองชุดครับพี่น้องครับสามตัวสองชุด เก้าศูนย์เจ็ดและศูนย์ศูนย์เจ็ดครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับสองชุดเท่านั้นเก้าศูนย์เจ็ดและศูนย์ศูนย์เจ็ด สองตัวบนครับพี่น้องครับสองตัวบนศูนย์สี่ เก้าเจ็ดและเก้าสี่เน้นๆครับพี่น้องครับนี่ตัวยำแอดมินย้ำให้อีกแล้วเน้นๆศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์บนและล่างเลยครับเด้อบนและล่างครับพี่น้องครับฟังดีๆนะครับเด้อเน้นๆครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์บนและล่างส่วนล่างครับพี่น้องครับ ล่างฟันเด่นล่างหนึ่งและสี่ หนึ่งและสี่ครับพี่น้องครับงวดนี้เจ๊บอกว่าไม่ตัดตัดไม่ได้เพราะว่า สี่สูตรห้าสูตร ชนกันหมดครับพี่น้องครับตัวเด่นๆคือหลักสี่และหลักหนึ่งนะครับเด้อเด่นมากที่สุดคือหลักสี่ เจฟันให้ครับพี่น้องครับ ห้าชุดห้าชุดนะครับเด้อโตหน่อยแน่เพราะว่ากระดาษบ่พอครับ ฟันเน้นๆหกหนึ่งครับพี่น้องครับหกหนึ่งล่างหกหนึ่งล่างครับพี่น้องครับ แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หกและสี่เจ็ดแอดมินชอบมากๆครับแปดหนึ่งและหกหนึ่งแอดมินชอบครับพี่น้องครับ เบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ทีเด็ดไฮไลท์ครับพี่น้องครับทีเด็ดไฮไลท์ดับบนหก ดับบนหกดับล่างเก้าดับล่างเก้าครับพี่น้องครับโตแอดมินแต้มสีไว้ให้นี่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณานะครับเด้อเปรียบเทียบครับงวดเก่ากับงวดใหม่ครับนี่งวดเก่าครับงวดที่ผ่านมาครับดับล่าง แปดดับบนหนึ่งเอาอยู่ครับพี่น้องครับเอาอยู่ งวดนี้คือกันครับพี่น้องครับดับบนหกดับล่างเก้า พิจารณาวิเคราะห์ไต่ตองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาพิจารณาเอาครับพี่น้องครับสูตรทุกสูตรทุก คณาจารย์มีดีกันทุกคนครับ ให้พี่น้องเฮา เพื่อเป็นแนวทาง ดีกว่าพี่น้องเฮาสิไปซื้อหวยแบบไม่มีที่มาที่ไป ดีกว่าพี่น้องเฮาสิไปซื้อหวยแบบ ตำน้ำพริกละไล่แม่น้ำไม่เป็นผลดีถามว่าหวยเยอะจังบ่เยอะครับพี่น้องครับบ่หลายบ่หลายครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งดีๆครับไม่เยอะงวดนี้เจ๊ใหญ่ราชกระบังขัดมาให้เน้นๆครับคำว่าชุดวินครับพี่น้องครับมีสี่มีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดบน มีสี่มีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดบน เจขัดมาให้คือศูนย์และเก้า ศูนย์และเก้า สามตัวสองชุดครับพี่น้องครับสามตัวสองชุดสองเม็ดเน้นๆเท่านั้น เก้าศูนย์เจ็ดและศูนย์ศูนย์เจ็ดครับพี่น้องครับ สองตัวบนครับพี่น้องครับสองตัวบนก็มีแค่สี่ชุดเท่านั้นสี่ชุดเท่านั้นครับพี่น้องครับมีศูนย์สี่ เก้าเจ็ดและเก้าสี่เน้นๆฟันบนและล่างศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวกลับไว้นำด้วยครับเด้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวครับพี่น้องครับไม่เยอะ หวยงวดนี้เจ๊ใหญ่ราชกระบังให้ไม่เยอะ ส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างฟันเด่นล่าง หนึ่งและสี่ หนึ่งและสี่ครับพี่น้องครับโตจับชุดให้ โตฟันให้ก็คือหกหนึ่ง หกหนึ่งครับพี่น้องครับหกหนึ่ง และหนึ่งหกครับอย่าลืมกลับด้วยครับเด้อถูกโตตนให้กับบัตรคูโตครับถ้าพี่น้องชอบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทีเด็ดไฮไลท์ครับพี่น้องครับดับบนหก ดับบนหกดับล่างเก้าดับบนหกดับล่างเก้าพิจารณาก่อนลงทุนวิเคราะห์ไต่ตองเอาเด้อครับเด้อ กับขอบคุญขอบคุณเจใหญ่ ลาดกระบังที่ชี้แนะ สี่แนวทางให้ ช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับขอบพระคุณเจ๊ใหญ่ลาดกระบังมาณที่นี้ด้วยครับ กับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามารับชมกับขอบคุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยครับเด้อช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่เอมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ